มันดอยเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เต็มที่สองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายเพชรยินดีครับ
ก็คือซ้อมที่เพชรยินดีเลย
ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันนะประมาณ
มันสิบสิบสิบวันเต็มๆครับสิบวัน
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
มันห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ออกมวยอาวุธแรงครับออกได้หมดทุกลูกครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอรุ่นน้องเลยนะ
ครับ
แป๊ะยิ้ม
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ยังไม่ยังไม่เคยครับ
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย แล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยน้องมายัง
ก็ศึกษาครับ
น้องมวยสไตล์
ก็แข็งแรงครับเดินครับ
อืม
จับตี
แล้ว
ครับ
วันนี้เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็มามาสู้ทุกลูกมาออกออกทุกลูกครับมาสู้ทุกอย่างครับ
ก็คือเดินชนกันเลยว่างั้นเถอะ
ครับครับ
อืมล่าสุดเราต่อยไว้ที่วันนั้น
ต่อยกับเสาโทครับร้อยสิบร้อยสิบแปด
ที่ ที่
ที่กรุงเทพเลยที่ตลาด
ตลาดรัชดา
ครับผมตลาดรัชดา
อ่าแล้วผลเป็นไงวันนั้น
ชนะเสาโทมาครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ครับ ร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดวันนี้มาต่อยร้อย
สิบสามครึ่งครับ
สิบสามจุดห้าเลย โอ้โห ลงเพียบเลยเนาะ
ครับ
สบายสบายเลย
ครับ
แล้วเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ก็เกินอยู่ครับ
เกินอยู่ประมาณ
จุดหนึ่งครับ
จุดหนึ่งโอ้ยดีเดินไปเดินมาไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสี่โลห้าโลครับ
สี่ห้าโลได้ เราต่อย muaythai มาทั้งหมดตอนนี้ประมาณหลักร้อยบวก
ครับ
อ่า เราคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝากให้แฟนๆคลับทุกท่านทุกคนครับทุกภาคครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปนี้ครับผมจะทำให้เต็มที่ครับไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับแพ้ชนะก็เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคเอานี้ขอให้น้องโชคดีนะ ขอบคุณมากครับเลย
ครับผม
สวัสดีครับผมไปยิ้มสอบุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาเดือนนิดๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสอบุญมีฤทธิ์ครับ
ก็อยู่ที่เดิมเราเลย
ครับผม
ไฟต์นี้มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็มีอ่านิโรธมีเกล็ดแก้วมีฉลามดำพวกนี้ครับ
ก็คือเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ครบเครื่อง
แล้ววันนี้มาเจอรุ่นพี่เลยนะกุมารดอย
ครับผม
ไม่เคยต่อยกับพี่เขาเลย
ครับผม ไม่เคย
นี่ครั้งแรกเลย
ครับผม
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามายัง
ก็ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
พี่เขาก็มีมีหมัดมีแข้งครับมีต่อยหมัดเตะขาก็ฝีมือเหมือนกัน
แล้ววันนี้
อาวุธหนัก
เราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เรื่อยๆก็แก้เกมบนเวที
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่อ่า อุทัยครับ
ที่อุทัยจังหวัดอุทัยวันนั้นต่อยกับ
สุดสุดหล่อ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่วันนี้มาต่อยร้อยสิบสามจุดห้าเนาะเมื่อกี้สอบน้ำหนักแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
ครับผม เกินอยู่จุดสาม
จุดสามก็โอ้ยเดินไปเดินมาเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะผ่านเรียบร้อย
ครับผม
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะพี่เขาที่บ้านเขาเลยนะที่สารคาม
ครับผม
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ก็สามสี่กิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบไปได้
เราคนจังหวัด
นครศรีธรรมราช
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็พี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจให้ผมกับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับไม่ผิดหวังครับผม
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ะไปยิ้มยังไงบ้างเจอมวยสไตล์เตะขาต่อยหมัดลำกักลำโค่นแรงๆเนี่ยเคยเคยเจอแบบนี้ไหม
ก็เคยเจอก็ดิดขาดครับ
อืมก็ไม่มีปัญหา
ครับผม
ก็ไม่ได้แพ้ทางตรงนี้
ครับผม
วันนี้ถือว่าเจอกับรุ่นพี่ที่กระดูกค่อนข้างจะน่าจะสูงสุดในตอนนี้แล้วมั้งในการขึ้นชั้นเนี่ย
ครับผม
มั่นใจว่าจะเลื่อนชั้นได้ไหมวันนี้
ก็มั่นใจอยู่ครับ
เต็มร้อยให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ สักแปดสิบครับผม
อ่าก็เผื่อใจไว้เอาฝากแฟนคลับเป็นภาษาบ้านเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจให้พวกเราครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับผมไม่ผิดหวังครับ
ครับผมขอบคุณ ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตขอ
ครับ
ขออนุญาตขอที่หน่อยครับขอที่หน่อยครับ
แม่ยิ้ม แม่ยิ้มมาทางนี้นิดนึงนิดนึง